สวัสดีครับ วันนี้ก็ มี FC นะครับ จะบอกว่า FC ไหมลูกค้าแล้วกันนะฮะลูกค้าคุยกันเรื่องเหล้านะครับ แล้วผมก็ตกลงให้เขาส่งมาก่อนนะฮะก็ส่งมาถึงเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมก็จะมาแกะให้ดูนะครับ ส่วนใครนะฮะที่ไม่มั่นใจนะครับว่าเฮ้ย กล้าส่งมาไหมนะครับ คุณไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าคุณส่งมาถูกต้องนะฮะของถึงผมนะครับ ยังไงผม ไม่ชิ่งหนีคุณแน่นอนนะครับ ก็แกะให้ดูเลยกล่องหนึ่งนะครับ จริง ๆ มีหลายกล่องแล้วแหละ แต่ผมไม่ค่อยได้มาทำคลิปนะครับ ก็ดูกล่องนี้แล้วกัน นะครับ น่าจะแพ็คมาดีมากนะครับไหนนะขออนุญาตนะฮะ ก็ต้องขอบคุณจริง ๆนะครับ ถ้าเจ้าของนะครับ กล่องนี้นะฮะดูอยู่ก็ขอบคุณจริง ๆ นะครับ ที่อุตส่าห์ไว้ใจนะฮะแล้วก็ส่งของมาให้เราก่อนนะครับ นะต้องบอกว่าตอนนี้นะครับไม่มีนโยบายแบบว่าโอนให้ลูกค้าก่อนนะฮะ นะครับ จะต้องส่งของมาก่อนเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามิจฉาชีพเยอะมาก นะฮะนี่ลูกค้าเอาแพ็คมานะครับ อย่างดีเลยนะฮะผมก็ นะครับขออนุญาตต้องฉีดแบบ เยอะนิดนึงเนาะอ่ะ โอเคที่กล่องสองกล่องนะครับ นี่ แกะให้ดูก่อนกล่องหนึ่ง นะนี่นะครับ นะฮะ โอเคโหเจ้าของแพ็คมาดีมากนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูว่าคืออะไรนะครับนี่ นะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับ คุณส่งมาได้เลยนะฮะสำหรับใครที่คิดว่า จะขายนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ เดินทางไปไหนก็ลำบากนะฮะทำได้ก็คือ นะครับ นัดรับยังนัดรับได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ไกลเนี่ยยังไงก็รบกวนให้ส่งของมาก่อนนะครับ นะฮะแล้วก็ มิจฉาชีพนะครับ ถ้าบังเอิญคุณเข้ามาดูช่องผมนะฮะไม่ต้องมาพยายามเกรียนนะครับ มีเยอะนะครับ นะเดี๋ยวจับตัวได้นี่เจอกันนะฮะพวกมิจฉาชีพนี่นะฮะก็เป็นเหล้าลี นะครับ ที่เขียนว่าเกรฟนะฮะก็คือเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่ารุ่นองุ่นนะครับ นี่นะฮะ ให้ดูสภาพนะครับ ก็อย่างนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ สภาพ ใช้ได้เลยนะครับ แบบนี้ นะครับ น้ำเข้ม นะครับ อันนี้คือประมาณปี 46 ลงไปนะครับ ก็ค่อนข้างเก่านะครับ ต้องบอก เดี๋ยวดูอีกขวด นะฮะ ลูกค้ามี2ขวดนะครับ นะครับ นี่ นะครับก็แบบนี้ถือว่าแพ็คมาแน่นหนามากนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะ ถ้าเป็นพวกเหล้านะครับก็รบกวนแพ็คหนาๆนะครับ นะฮะเผื่อบางทีคุณส่งมานะครับมันอาจจะแตก นะฮะ ก็แพ็คยิ่งหนายิ่งดีนะครับ นี่นะครับใครถามว่าเฮ้ยเหล้าลีเก่าๆเนี่ยมันยังมีเหลือนะฮะก็นี่ อย่างที่คุณเห็นนะครับ ก็2ขวด นะฮะส่งมาก่อน นี่แบบนี้ นะครับแบบนี้ใครมีนะผมรับซื้อ นะครับ รีเจนซี่ ที่เขียนว่า Grape นะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เขียนว่า O นะครับ O Spirit เนี่ยแล้วก็มีพวกขวดเขียวขวดใสอะไรเงี้ยนะครับมี นะฮะใครมีที่คิดว่าเก่านะ แอดไลน์ผมด้านล่างของคลิปนี้นะครับแล้วก็ส่งรูปมานะคุยกันตกลงราคากันแล้วก็ส่งของมาให้ผมนะครับถ้าของถึงนะฮะถ้าของถึงนะครับก็เดี๋ยวโอนตามให้ลูกค้าแน่นอนนะไม่ต้องกลัวนะผมมีหน้ามีตาเปิดเผยชัดเจนขนาดนี้นะคุณไม่ต้องกลัว นะครับ คนที่คุณควรจะต้องกลัวก็คือมิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพเนี่ยน่ากลัวจริงๆนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ใครมีเหล้าก็อย่าลืมส่งมาขายนะครับ ไปแล้วครับ